สานออกจอมัน อันนี้ย่าก็เว้าเลยนี่ อืม
มื้อนี้มาเบิ่ง อั่น เทคนิคการย้อมผ้าของชาวบ้านโนนศรีวิไล โอ้ย กำลังย้อมผ้านวลเนียนนวลเนียนอยู่เลย มาบ่ทันดังไฟ
อืม
<laughs> เบิ่งนำหลังก็ได้ดอกเนาะ อั่น เอาพิสังตั้งไฟอันนี้ค่ะ เขาเอิ้นว่าพิสังอันนี้น่ะ
อันนี้นี่เขาเอิ้นว่าหิน
หินนี่
ก้อนหิน
โอ
หิน้นี่ถ้า ถ้าก้อนเดียวเขาก็ มันก็ตั้งเป็นเตาบ่ได้สองก้อนก็คือตั้งเป็น้เตาบ่ได้
โอ โอ
ก็จึงต้องใช้หินสามก้อน
้ โอ้ ถึงจะตั้งได้
แม่นค่ะ หินสามก้อนน่ะเขาสิเอิ้นว่าสามก้อนเส้า
ป๊า คือฉลาดแท้ไทบ้านอันนี้
สามก้อนเส้าเพื่อสิตั้งเตาได้ สามก้อนเส้านี่เฮ็ดหยังก็ได้
โอ
เราตั้งเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
้
ย้อมผ้า
ถ้าตั้งสองอันนี้เดะเป็นแนวใด
ได้หมด ตั้งสองอันนี่ล่มทันที
<laughs> คว่ำทันที
<laughs> เออ คว่ำทันทีบ่ได้กินหยัง <laughs>
<laughs> โอ้ <laughs>
ย้อมผ้าก็ย้อมบ่ได้ เฮ็ดแนวกินก็เฮ็ดบ่ได้
อั่นสามก้อนเสานี่มันมาจากตรงนี้เนาะ
เออ นี่ล่ะแต่ว่า
โอ้
สามก้อนเส้าได้ทุกอย่าง
ยายแดงก็ได้ยินแต่ว่าสามก้อนเสาแต่ไม่รู้ความหมายเลย <laughs> ให้ลูกหลานเว้าสู่ฟัง <laughs> โอ้ เก่งเก่งเก่งลูกหลานบ้านโนนศรีวิไลนี่ อันนี้สามก้อนเสาเนาะ อันนี้ย้อมผ้าหยังฮึ
อันนี้ย้อมผ้าถวายพระ
ผ้าไหม ถวายพระ
ถวายพระยามเทศกาลเข้าพรรษา
โอ้ เอิ้นว่าผ้า
ผ้าอันนี้ก็เฮ็ดเป็นผ้า ไอ้ ผ้าอาบน้ำฝนค่ะนี่
โอ
ผ้าอาบ้น้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน แล้วแต่เพิ่นสิใช้ไป
หรือเป็นผ้าแล้วแต่เพิ่นสิใช้อะนะคะ
โอ
เราต่ำเป็นผ้าคลุมไหล่นี่ล่ะ
้แต่
แต่ว่า
จ้ะ
เฮ็ดเป็นผ้าอาบน้ำฝนก็ได้
แต่เราเอิ้นว่า ผ้าอาบน้ำฝนถวายพระ
อืม
ช่วงเข้าพรรษา ว่านี้เนาะ
จ้า
<laughs> เลยมาย้อมสีมันเป็นผ้าไหมเนาะอันนี้เนาะ
อืม อันนี้เป็นผ้าไหมค่ะ
ย้อมเหิงแท้บ่นี่จั่งสิได้นี่
อันนี้ต้องย้อมชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ป๊าดโต คือใช้เวลาเหิงแท้บาดนี้
ย้อมชั่วโมงหนึ่ง
คือมีความอดทนสูงแท้
อืม อืม การ
ถ้าย้อมบ่ฮอดชั่วโมงนี่มันเป็นแนวใดนี่
ถ้าย้อมบ่ชั่วโมงหนึ่ง ไอ้สีผ้ามันสิบ่คงทน
โอ้
เวลาใช้ไปนานนานน่ะสีมันสิจืด สีมันสิบ่คงทน
แล้วเป็นหยังคือ อั่น เฮ็ดกลับไปกลับมาอยู่แนวนี้
ต้องกลับเพราะว่า
ปะไว้โลดบ่ได้บ่
ปะบ่ได้ เพราะว่าผ้ามันสิด่าง
โอ้ มันสิด่าง
แม่นค่ะ
น้ำบ่ทั่ว
เพราะว่าคันบ่กลับนี่มันสิ เราต้องหมั่นกลับ การย้อมผ้าเราต้องหมั่นกลับ คันบ่กลับนี่
โอ
สีมัน้สิขึ้นมาแล้วมันสิมาเกาะผ้า มันสิเฮ็ดให้ผ้าด่าง ผ้ามันก็สิสีบ่งาม สีบ่สม่ำเสม้อ
โอ นึกว่าคือดุแท้ อั่น สาวอยู่ไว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 อยู่ <laughs> ปานว่าซาวเส้นข้าวปุ้นเอาโลด
<laughs>
<laughs> โอ้ กลับผ้าเนาะอันนี้
ค่ะ
อ่า ชั่วโมงหนึ่ง ความอดทนสูงอีหลีจ้ะ
อืม
กว่าสิได้ผ้าแต่ละชิ้นนี่ อยากได้บุญเนาะ
อืม อยากได้บุญ
อยากได้บุญนี่ต้องมีความอดทนสูงมากเลย
อืมต้องมีความอดทน ต้องมีความเพียร
มีความเพียรอีก
ย้อมผ้านี่ย้อมวันพระก็บ่ได้เดะนี่
บ่คะ
แม่นค่ะ ย้อมวันพระนี่มันบ่แม่นแนว โบราณเพิ่นว่าค่ะ
โอ้ แล้ววิชาย้อมผ้านี่ เอามาแต่พ่อแต่แม่พู้นบ่นี่
เออ แต่พ่อแต่แม่เราพู้นแหละ
โอ้ เป็นภูมิปัญญาอันดีเลิศเลย
พ่อกับแม่อือ แต่ปู่แต่ปู่ แต่ปู่แต่ย่าพู้นแหละ
อืม
สืบทอดกันมาจนฮอดซุมื้อนี้แหละ
บ่ได้อยากมีผู้ใดเฮ็ดไว้เด้อเดี๋ยวนี้ค่ะ
เออเราต้องศึกษาไว้ สืบทอดกันมาเรื่อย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 
เฮ็ดบ่อยากเป็นแล้ว อันนี้เป็นการย้อมผ้า เออ ขอเบิ่งคนย้อมผ้าแหน่ <laughs> เดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราจะมาดูอีกทีนึง ตอนนี้ได้หนึ่งชั่วโมงแล้ว ซาวผ้างามแล้วบัด เอามาเฮ็ดนี่นะ บาดนี้
เอาตากไว้ให้มันเย็นแล้วจั่งค่อยล้าง
โอ้ ว่าสิล้างโลดบ่แม่นเนาะ หลังจากต้มน้ำสีได้ชั่วโมงหนึ่ง เอามาตากผ้าก่อนบัดนี้ โอ้ย เป็นไอถวดๆอยู่ ให้มันเย็นเนาะ ให้มันเย็นแล้วจั่งค่อยล้างบัดนี้เพิ่นเว้า โอ้ ย้อมผ้านี่มันบ่ได้ธรรมดานี่มันหลายขั้นอีหลีอันนี้ เอามาล้างแล้วมาเฮ็ดแนวใดบัดนี้
ล้างแล้วสะอาดแล้วก็ปั่นแห้งแล้วก็ตากก็แล้วค่ะ
โอ้ ล้างสะอาด เย็นซะก่อน หลังตากนี่ก็ต้องให้มันเย็น เย็นพู้นบ่
แม่น เย็นสนิทซะก่อนแล้วเราจั่งค่อยไปทำความสะอาด
อ๋อ ถ้า ถ้าความร้อนนี่มันเป็นหยังสีสิออก
มัน สีมันสิคายตัวมันสิ สิออก
อ๋อ
สีมัน เพราะว่าสีมันทันได้ปิด ต้องให้มัน รอให้สีมันปิดก่อน ตอนสีมันกำลังเปิดอยู่ความร้อน
โอ้ เพิ่นเว้าแนวนี้ ต้องรอให้มันเย็นก่อนสีจึงติด ถ้าความร้อนอยู่สีมันสิคลายตัว ผู้ชำนาญการเพิ่นเว้า นอกจากมันเย็นเรียบร้อยแล้วก็เอามาล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วก็เอามาเฮ็ดหยัง เอามาปั่นแห้งบ่
ปั่นแล้วก็รีดให้มันเรียบใส่
อ๋อ หลังจากปั่นแล้วต้องก่อน
หลังจากปั่นแห้งแล้วไปรีดแล้วก็ไปทะได้
อ๋อ ได้ได้แล้วบัดนี้
คือจบกระบวนการ
ปั่นแห้งแล้วก็รีด แล้วก็ไปถวายพระ อืม กว่าผ้าย้อมนี่เนาะ เหิงเนาะ มันเย็นแล้วก็จั่งมาใส่น้ำอีกทีหนึ่ง โห เหิงจั่งสิเย็น ยังอุ่นอยู่ อ่ะ คุณยายแดงขอจบคลิปก่อนมานี่ เดี๋ยวจั่งสิใหม่อีก สวัสดีค่ะ